อ้าวสวัสดีค่ะ เจนเทิร์น Channel จ้า มื้อนี้พามาไกลอยู่ค่ะ มาไกลมากวันนี้เนี่ย มาชมบรรยากาศนะคะ ความสวยงามของวัดกุดแห่นะ อ่ะเราจะไปเบิ่งกันนะจ๊ะ สุดยอดแห่งวัด ห้วย เป็นบึงเป็นบ่อเนาะแม่เนาะ
เป็นห้วย
เป็นห้วย
อืมเป็นลำห้วยใหญ่
ลำห้วยใหญ่ ยาวไปนู่นเนาะ
ยาวขึ้นไปถึงจังหวัดอุดรนั่นแหละ
บ่ ฮอด
ที่บวงสรวงเป็นเขตบวงสรวง
โอ้เพิ่นใส่ตรงนี้ไปเฮ็ด น้ำใส่นาพร้อมสูบน้ำใส่นาน้องแม่ตัวนี้
มันเป็นห้วยหลวง
เออ เป็นห้วยหลวง
ลำห้วยหลวง
ช่วงนี้น้ำอาจจะน้อย แต่ว่าเพิ่นก็สามารถเฮ็ดน้ำนาปังได้ ฟังทางพุ่นนะจะเฮ็ดเป็นนาปัง อันนี้เพิ่นกำลังสร้าง อ่านี่ป่ายางนะจ๊ะ
เก็บเก็บยามมื้อแลงมานอนพี่เนาะอยู่นี่
ป่ายางนาจ้ะ ป่ายางนาเนี่ยโอ้โอกาสเก็บเห็ดละโงกเท่นี่แถวนี้เนาะ ว้า น่าเห็ดละโงกเขาต้องมานอนพี่ละเว้ย <laughs> อ่ะ ดูนะคะปูจระเข้สันจระเข้ด้วยเนี่ย บุย เฮ้ย จระเข้ ทำด้วยหิน นอนเฮ็ดเอเต อยู่
ปูนปั้นแล้วก็แต่งด้วยหิน
อืม โอเค สุดยอดเลย สุดยอด จระเข้ปู่จระเข้จระเข้จ้ะ อยู่หน้าศาลา นอนเฮ็ดเอ เตอยู่พุ่นน่ะโอ้เป็นตาอิ่มเนาะท้องแหมท้องไข่เฮ็ดอึงลืงอยู่คักหลาย มาฮอดแล้วค่ะนี่อยู่วัดกุดแห่เด้อจ้ะ วัดโด่งดัง วัดอยู่ในป่ายางนา วัดโด่งดังเพิ่นจ้ะ อยู่ใน YouTube เพิ่นจ้ะก็ดันโดนมาจนฮอดทั้งสองโต อีกข้างหนึ่งเพิ่นกำลังสร้างหันหน้าออกทางประตู ประตูวัดไปทางหนองน้ำอ่านะคะ